ตำกุ้งสิตำกุ้งสดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลยอืมนี่เนาะปลาแดกน้ำปลาแดกแล้ว Pheng สิใส่น้ำปลาหน่อยนึงปลาน้อยนึงเนาะน้อยนึงว่าซั่นสิหลายโพดแหละเอาออกน้อยนึงก็สิเค็มเติมข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามักให้มันให้มันสีข้าวคั่วมันละลายได้มันแซ่บเนาะหอมหุยๆเห็นบ่พี่น้องอืมแน่โอ้ยจะมันเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยตำกุ้งใส่บักเผ็ดหลายหลายเผ็ดขนาดเด้อนี่เห็นขาวๆสิเผ็ดพี่น้องอืมและหอมเทลงไปเลยหอมนี่ใส่ละลายหอมเสริมหอมบัวหอมป้อมหอมหยังเขาก็ใส่น้ำกันลงไปเลยพี่น้องอืมเป็นไดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่หน้าตาตำกุ้งสดสดพี่น้อง Pheng เอามาตำมาเด้อสิกินกับข้าวเหนียวนี่เห็นบ่อืมตำกุ้งสดกินกับข้าวเหนียวเดี๋ยวเราไปพ้อกันตอนกินเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องมื้อนี้ตำกุ้ง Pheng ตำกุ้งพี่น้องตำกุ้งตำเผ็ดๆแล้วก็สิกินกับปลาทูกับตำกุ้งเผ็ดๆนี่เนาะโอ้บวงกับมาปะไว้นี่จะมันซาดนี่ตำกุ้งหน้าตาตำก็ทอดปลาทูกินเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อกินละมาสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วพ่อใหญ่บ้าน
สบายดี
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ Pheng กินข้าวกับพ่อใหญ่บ้านเนาะเมื่อยอยากกินข้าวแฮงพี่น้องเอ้ยเมื่อยอันน่ะมื้อนี้มีเบิ่งเด้อก่อนสิกินก็ขอบใจทุกๆคนเนาะทุกขอบใจทุกเม่นทุกกำลังใจที่พี่น้องส่งมาให้เด้อและก็อันน่ะฝากซ่องเด้อพี่น้องเด้อซ่อง Pheng สาวลาวอเมริกาพาแซ่บเนาะฝากอันอิหยังก็ตามขึ้นนะพี่น้องหั่นแหละเนาะพี่น้องติดตามให้แด่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด่เด้อฝากกดติดตามแล้ว Pheng สิกลับไปหาพี่น้องซ่าจังใดก็ขอโทษขออภัยเอาบ่เว้าหลายยายห่างมากินกันมื้อนี้พี่น้องแต่แน่ๆนี่มีลาบกุ้งบ่แม่นลาบกุ้งแต่ตำกุ้งเด้อพี่น้องเด้อกำตำเผ็ดๆกุ้งน้อยมาแหละว่าสิเฮ็ดกุ้งเต้นมันตายก่อนเลยบ่ได้เต้น <laughs> นี่แล้วก็มีทอดปลาทูสั่งพ่อใหญ่บ้านไปเอาบักทั่วมาตำว่าซั่นพ่อใหญ่บ้านฮอดห้านตลาดเขาว่าบักทั่วบ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้กินบักทั่วเฮาก็มีแต่ลาบอันมีแต่ตำกุ้งแล้วเฮาก็มีหอยที่นี่เด้อหอยนี่หอยแบบได้มานั่นแหละกุ้งแทนแน่ๆนี่กุ้งนี่สุดจุดเด่นของเฮาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ของขายเฮาคือกุ้งเนาะอ่ะ Pheng สิปิ้นไปทางนี้เนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะใส่มะเขือเปราะแล้วก็ลาบซีนที่เฮาเหลืออยู่เนาะที่ Pheng กินนะนะลาบซีนและอันนี้ก็คือน้ำจิ้มใส่หอยที่
ลาบเนื้อ
Pheng เฮ็ดน่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มนี่นะนี่เอาหลานไปเล่นน้ำก่อนเก็บมากกินก่อนโอเคที่มาได้เด้อดิ กินกันเด้อ มากินกันพี่น้อง มามามากินกินแซ่บๆมา เบิ่งซีม
เป็นไงตำกุ้งนี่แซ่บอ่ะ
อืมไปไงบ้านกินย่างก็ไปตักไปใส่อันนั้น จิ้มน้ำจิ้มมันด้วยในหอยพี่น้อง
อืม
อืม น้ำจิ้ม อืม อืมพ่อใหญ่บ้านตักให้พ่อใหญ่บ้าน คือสิเผ็ดดีพี่น้องเบิ่งเลยหน้าตานะ ก็ตำใส่อัน ใส่ข้าวคั่วใส่อันผักเทียมแดแล้วก็ใส่อันหัวซิงไคได้พี่น้อง ใส่หอมป้อมหอมบัวหอมเสริม เบิดทุกหอมเนาะพี่น้องเนาะ อืม ข้ามคุยคุยอันน่ะ คำยังไง อืม แซ่บค่ะ มันก็มะเขือเปราะ ปลาทูแล้วพี่น้องเออ ปลาทูเมกาอืม ปลาทูเมกาเป็นทอด เพิ่งได้มาเพิ่งทอดแล้วก็เฮ็ดแห้งก็พี่น้อง ลูกชายตึกมาลูกชายไปตึก กับพ่อใหญ่บ้านตึก มาเฮ็ดแห้ง ทอดก็แซ่บๆ ข้อยจะว่าความแจ้งพี่น้องข้อยกินอันนึงอันอื่นข้อยก็ ข้อยแม้แม้ไม่กล้าจะน้อยแต่ข้อยมักกินจังซี่ข้อยกินจังซี่แล้วข้อยกินอิ่ม อิ่มหยน เกือบปะ อืม หยาบ มันบ่เปาะมันหยาบเนาะพ่อใหญ่บ้าน ลาบจีนพี่น้อง ลาบจีนก็เหลืออยู่ก็กินต่อ พริกใส่ เปลือกเปาะ อืมอืม ตัวนี้เปาะแท้ นั่นเปาะปลอม ตำกุ้งพี่น้องเอ้ยตำเผ็ดๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันจังแซ่บเด้อต้วยคำใหญ่ๆนี่เห็นบ่ ใส่ข้าวคั่วแบบกำๆเลยอันนี้ข้าวคั่วได้มาเอื้ออย่าขาวเด้อ อืม แล้วก็มะเขือ อืม ก็หิวข้าวเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ ท่านกินน่าเกลียด อืม คำใหญ่ๆ คำว่าเผ็ดปานใดเราใส่หมกเผ็ดพร้อม แซ่บ ได้กินข้าว กินข้าวใกล้พ่อใหญ่บ้านมื้อนี้แซ่บเด้อพี่น้อง
ปลาทูใหม่
พ่อใหญ่บ้านมีเวลาว่างมากินข้าวนำมื้อนี้ มันมักว่าความจริงก็ว่างอยู่หั่นแหละพี่น้องแต่เพิ่นคิดเพิ่นบ่กล้าออกกล้อง <laughs> เกือบเปาะ
ปลาทูใหม่แซ่บ
หืม
ปลาทูใหม่
ตัวใหญ่แซ่บบ่ ลาบสิ้นก่อนพี่น้อง เครื่องในเบิดละ เราคือกินกับเครื่องในมั้ย อันนี้หอย มีแต่อาหารอัน ทะเล <laughs> เออ จิ้มน้ำจิ้ม อืม สุดยอด มีฝาที่ข่อยครับพี่น้อง คือข้าวใหญ่ใหญ่ อืมแซ่บกระโดดพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา ว่ากุ้งนี่พี่น้อง กุ้งนี่เอื้อยเพิ่นไปซ่อนมาเด้อพี่น้องเด้อ Pheng บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งมื้อหน้า Pheng สิไปถ่ายเบิ่งเพิ่นซ่อนปลาซิวแล้วเพิ่นก็ซ่อนอันกุ้งมื้อนั้น Pheng ก็อุปลาซิวแล้วแต่บ่ได้อัน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อุปลาซิวแล้วก็อันนี้เพิ่นซ่อนกุ้งมาพร้อมเพิ่นก็เลยเอามาตำนี่แหละ ว่าสิมาเฮ็ดกุ้งเต้นให้พี่น้องเบิ่งแต่มัน ตายก่อนบ่ได้เต้น <laughs> เพิ่นมาตำ ตำที่ก็แซ่บพี่น้อง หืม
เผ็ดแซ่บดี
เผ็ดปะ
อืม
อืมพ่อใหญ่บ้านว่าเผ็ดว่าซั่น กุ้งเผ็ดโพด พ่อใหญ่บ้านเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้หลายพี่น้อง กินเผ็ดเผ็ดโพด คันมันบ่เผ็ดมันก็อัน บ่อยากแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเฮาตำกุ้งหั้นนะตำเฮ็ดคือแจ่วเนาะ เฮาคุยกินให้มันเผ็ดๆโลดสะใจ เหือเปาะพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง พี่น้องอันผู้ใดที่ว่าบ่เคยเฮ็ดกินนั่นเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ตำใส่เผ็ดๆโลดตำใส่หัวสิงไค ใส่ผักเทียมจักหน่อยหนึ่งหัวสิงไคใส่บักเผ็ด หอมป้อมหอมเสริมหอมบัวหอมบัวละพาหยังอยากใส่ใส่ลงไปโลด เพียงใส่ครับสำมะปี้หอม หรือบักนาวใส่พร้อมพี่น้อง อืม ค่อยหิวข้าว ปลาก็แซ่บๆ แซ่บบ่พ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้านกินบ่ปากบ่ตีงแซ่บหลาย เมียเฮ็ดอาหารให้กินแบบซี้เพิ่น เพิ่นมักได้พี่น้อง ถ้าใจเพิ่นสิไปเอาบักถั่วมาตำใส่อัน กินกับปลาปลาทูนี่แท้ๆมันเข้ากันกับตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหยังก็ตามเข้าก็ตำบักถั่วหยังเข้าตาค่อยเนาะบัดนี้เนาะเข้าก็ตำบักถั่วแต่ว่า ถ้าไปตลาดแล้วพี่น้องบักถั่วขาดตลาดหั้นนะก็จะอาจจะเป็นกับช่วงโควิดแด่เนาะช่วงนี้ มันก็อยากหาหยังยากแด่ เขือนี่เพิ่นก็ซื้อนำเขา เพิ่นปลูกมาขายให้ มาขายให้ฮอดบ้าน อืม ครับ ถ้าหากบ่อยาก กรอบตัวน้อยๆน้อยใหญ่ๆนี่มันอยากหยาบ พ่อใหญ่บ้านบ่กินลาบซี้นแล้วบัดนี้ นางกิน อืม อืม สุดยอด อืมมันบ่เข้าพ่อใหญ่บ้าน
No more.
อืม
No more.
One last one กินอิ่มๆตุ้ยพีดีงาม อืมได้สั่งแล้วเอาหน่วยน้อย หน่วยใหญ่มันบ่กรอบ อืม เอาบ่ค่ะ หอยตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ อืม น้ำจิ้มข่อย เผ็ดๆ อืม อาหารมื้อนี้เนาะพวกเจ้า สิว่าจังเด้อหอย ปลาแล้วก็กุ้ง เออ อืม หืม ไปชัว ไปแล้ววะ หืม พยาบ้านลาแล้วพี่น้อง <laughs> อืม ข้าวกับเพชรพ่อข่อยแบบ อืม น้ำเหมือนกัน โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย หอยนี่น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำจิ้มจิ้มหอยคนนี้แซ่บๆเนี่ยพวกเจ้าเบิ่ง สุดยอด สุดยอดความเผ็ด อืม อืม อืมเผ็ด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  เผ็ดหลายจังนะพี่น้องผัดสีดาเนาะ มึงเผ็ดแล้วมึงสิแหลกแค่ยังผัดสิไหวนะ กูเพิ่นบ่มักเฮานั่น อืม ฮู้ว่าเผ็ดแล้วสิแหลกแค่ยังเขาว่าได้ มาว่ากันเด้อพี่น้องเด้อหักแพงกันไว้ดนๆนานๆ อืมจ้ำอีก พ่อใหญ่บ้านกินข้าวบ่เบิดค่อยเสียดาย ซ้ำ คนซ้ำนี่แหละจังตุ้ยนะ มะเขือพี่น้องเราทำแซ่บแซ่บค่อยมัก อืม หน่วยใหญ่บ่ได้เรื่องหยาบ น้อยโอเค อืม อ้าว โอ้ ยังหลายพี่น้องพุ่นนะ อืม กินบ่เบิด สงสัยมื้อแลงสิได้กินอีก อันนี้ก็แลงแล้วแต่ว่าเผลอๆรอบดึกเนาะขนาดว่า อดได้แอดได้นี่ อดว่าสิบ่กินหลังหลายเนาะ สำหรับอาหารเฮากับมื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคือปลาทู ว่าสิกิน กับตำบักถั่วก็บ่ได้กินเพราะว่าเฮาบ่ได้หมักถั่วเนาะ หมักถั่วขาดตลาดแล้วก็มีหอย แล้วก็มีนี่แหละ ตำกุ้งนี่แหละตำกุ้งเผ็ดๆนี่แหละแล้วก็ลาบที่เฮาเหลือคือเพียงเว้านั่นแหละ ลาบซีน น้ำจิ้มจ้ำหอยเนาะมีแค่นี้อาหารเฮามื้อนี้เนาะ อาจังใดก็ตาม Pheng ขอขอบใจพี่น้องทุกๆคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้ Pheng ตลอดมาและ Pheng บ่ลืมพี่น้องที่ทางยังหักยังแพง Pheng อยู่ตลอดมาทุกๆคลิปที่ Pheng ลงไปพี่น้องก็ได้กลับคืนมาหาตลอดได้เบิ่ง Pheng อยู่ตลอด Pheng ขอบใจหลายๆ คันสมมุติว่า Pheng กลับไปตอบพี่น้องซ่าอย่างใดก็ขอพี่น้อง ให้เวลา Pheng ได้หน่อยหนึ่งเด้อแล้ว Pheng สิเข้าไปหาพี่น้อง ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงจบ อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านพ้นจากโรคโควิดนี่เฮาไปให้ได้กันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเงินทองไหลมาเทมาบ่เจ็บบ่ไข้แล้วก็บ่เจ็บบ่จนบ๊ายบาย